เสียงเพรียกยามค่ำคืน ปลุกให้ตื่นสู่ความตาย
ลางสังหรณ์ของแม่บอกเลยว่าคนที่นั่งบนเตียงอ่ะไม่ใช่น้องกูอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่น้อง
ธี่หยด ปรากฏการณ์ความสยอง แรงบันดาลใจจากเรื่องเล่าสุดหลอน ของอำนาจลี้ลับที่ไร้ที่มา ไร้ปราณี บทขยี้หนึ่งครอบครัว ให้เหมือนตายทั้งเป็น
ขอหลวงพ่อคุ้มครองครอบครัวเรา อย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้ สิ่งชั่วร้ายอย่าเข้ามากล้ำกลายด้วยเถิด
การกลับมาของคุยทวีวัฒน์ผู้กำกับวิสัยทัศน์ไม่เหมือนใคร เจ้าของปรากฏการณ์โหดมันหาในขุนกระบี่ผีระบาด และหนังผีอมตะรสชาติไทย ทองสุก 13 หยิบเรื่องผีอันดับหนึ่งของเมืองไทย มาสร้างโฉมหน้าใหม่แห่งความกลัว ที่คนทั้งประเทศต่างรอคอย จุดเริ่มต้นความสยองทั้งปวง เริ่มต้นขึ้นจากกระทู้หนึ่งในเว็บไซต์ชื่อดังอย่างพันทิป ที่สะเทือนขวัญชาวเน็ต โดยเรื่องเล่าสุดสยองจากนักเขียนเจ้าของนามปากกากฤตานนท์ ถ่ายทอดเรื่องราวจากประสบการณ์จริงของหยาดแม่ของเขาในวัย 16 ปี ผู้กลายเป็นพยานปากเอกของเรื่องราวลี้ลับยากเกินจะหาคำตอบ ของเสียงเพรียกปริศนาในยามค่ำคืน ที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามา สาดฝันร้ายแก่ทั้งตระกูล
ลูกแม่เย็นอาจจะเป็นแค่ไข้ธรรมดา
ถ้าเป็นแค่ไข้ธรรมดาทำไมจ่าต้องทำหน้าแบบนั้น มีอะไรก็บอกตรงๆ จะได้แก้ทัน
เรื่องราวจากกระทู้ผี กลายเป็นกระแส fever ทั่วโลกออนไลน์ ก่อนที่ต่อมากระทู้ชวนหลอนจะถูกต่อยอดกลายเป็นนวนิยายขายดี และกลับมาอีกครั้งในอีก 8 ปีให้หลัง เมื่อกฤตานนท์ได้นำเรื่องราวนี้มาบอกเล่าต่อในรายการผีสุดฮิต อย่าง The Ghost Radio
เล่าจากปากคำของเจ้าของเรื่องธี่หยดเลย
ใช่เลยครับคุณแจ็คครับ
คืนชีพปรากฏการณ์หลอนกับยอดผู้ฟังสูงถึง 8 ล้านวิว ภายในเวลาเพียง 1 เดือน พร้อมถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเรื่องหลอนที่น่ากลัวที่สุด
เหตุการณ์ก็คือจะย้อนไปเมื่อประมาณ50กว่าปีก่อน
เตรียมพบกับที่สุดแห่งความสยอง ณ จังหวัดกาญจนบุรี ปี 2515 เมื่อเด็กสาวกลุ่มหนึ่งได้พบกับหญิงสาวลึกลับ ที่ยืนอยู่ใกล้ศาลไม้เก่า ระหว่างทางกลับบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือใคร แต่สิ่งที่เด็กสาวไม่มีวันลืม คือรอยยิ้มเปื้อนสยอง จากเด็กหญิงผู้มีนิสัยอ่อนหวานกลับเริ่มก้าวร้าวเป็นดั่งปีศาจ และออกเดินเพ่นพ่านในยามค่ำคืน หากใครที่ไม่ยอมหลับไหล ก็จะได้ยินเสียงเพรียกปริศนา ธี่หยด
ยี่ตื่นมาเห็นพี่แย้มนอนตะแคงมองหน้ายี่ตลอดเลย หน้าพี่แย้มน่ากลัวยังไงไม่รู้อะ หน้าแบบ
ปริศนาที่หาคำตอบไม่ได้ ผลักดันให้คนในครอบครัวเริ่มออกไล่ล่าหาความจริง เมื่อการแพทย์อาจไม่ใช่คำตอบ สิ่งเหนือธรรมชาติที่ไร้ทางต่อกร อาจอยู่เบื้องหลังภัยร้ายที่กำลังจะกลืนกินชีวิตของเด็กสาวอาภัพ บางคนก็กล่าวอ้างว่าเป็นภาษามอญ บางคนก็เชื่อว่ามันคือผีปอบ หรือบางคนก็เชื่อว่ามันคืออำนาจคุณไสยที่มาในรูปแบบของลมเพลมพัด อาถรรพ์ที่ล่องไปตามลม ไม่เจาะจงว่าเหยื่อจะเป็นใคร แต่ถ้ามันเลือกคุณแล้วก็ยากเกินจะออกมา
สนุกชิบหาย นั่นใช่แยมหรือเปล่าพี่ยอด
มิ้ม รัตนวดี รับบทเป็นแย้ม เด็กสาวผู้โชคร้าย ถูกสิงสู่โดยอาถรรพ์จากโบราณกาล เดนิส เจลีนชา รับบทเป็นหยาด ลูกสาวคนโต ผู้ใกล้ชิดกับเหยื่ออาถรรพ์มากที่สุด นีน่าณัชชา รับบทเป็นยี่ น้องสาวคนสุดท้อง ผู้พบเห็นเหตุการณ์ประหลาดในยามค่ำคืน
นี่ มองอะไรเหรอ
และณเดชน์ คูกิมิยะ รับบทเป็นยักษ์ พี่ชายคนโต ผู้ออกตามล่าหาความจริง พร้อมท้าชนทุกอาถรรพ์เพื่อกู้ชีวิตของคนในครอบครัว
แน่จริงมึงออกมาสิวะ
ร่วมเป็นสักขีพยาน ความสยองฟอร์มยักษ์แห่งปี ไขปริศนาแบบหลอนเต็มตา ฟังเสียงเพรียกจากทุกทิศทางในระบบ Dolby Atmos และสัมผัสสุดยอดประสบการณ์ในระบบ IMAX Remaster ใหม่ ให้มีคุณภาพทั้งภาพและเสียงที่ดีที่สุดโดยเทคโนโลยี IMAX DMR เทคโนโลยีเฉพาะของ IMAX เพื่อให้ผู้ชมได้หลอนเต็มอารมณ์ สมการรอคอย ธี่หยด 26 ตุลาคม ในโรงภาพยนตร์ เปิดรอบพิเศษหลอนก่อนใคร 25 ตุลาคม ในระบบ IMAX จองก่อนคุ้มกว่า ดูธี่หยดในระบบ IMAX ราคาเริ่มต้นเพียง 150 บาท เพียงใช้ M คูปอง ซื้อผ่านแอป Major Group สมาชิก M-Gen รับสิทธิ์ราคาสุดคุ้ม ดู IMAX ราคาเริ่มต้นเพียง 150 บาท พิเศษสำหรับนักเรียนนักศึกษา เริ่มต้นที่ 120 บาท ลูกค้า IMAX ทุกที่นั่ง รับทันทีโปสเตอร์ IMAX ลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์ จารึกประวัติศาสตร์ หนังผีไทยเรื่องแรกบนจอยักษ์ IMAX ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณรู้จักเรื่องราวของธี่หยดดีแค่ไหน ถ้าคุณรักหนังสยองก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง ชวนผวากว่าใคร ที่เดียวที่จดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย